โอเค น้องปอพราวนี่มานานกี่ปีแล้ว
5 ปี 6 ปี
เรารายได้เป็นไงมั้ง
ได้ดี
อืม ก่อนหน้านี้เราทำอะไรอยู่อะ
ฮะ
ก่อนหน้านี้เราทำอะไรอยู่ก่อนที่จะมาปอกพร้าวอะ
เก็บย่าง
เรามีรายได้ยังไงรอยขาปอกยังไง
160 บาท
มันต้องระวังกันเลยปอเปล่าเนี่ยถ้าไม่ระวังก็ มีโอกาสพลาดหมา โอกาสพลาดได้กันเนี่ยแต่ถ้าพลาดจะเจ็บ เพราะเด็กก็บาดทันที ส่วนมาก็ ทู่มือประมาณทู่มือทู่แขนอะไรประมาณนั้นแหละ ส่วนอื่นนั่นเดิม ส่วนมาก็จะมีจังหวะปอใช่ไหม กดขานี้ กดลงได้เท่านี้เราเหลือลุดได้แบบนั้นเนี่ย ก็ไม่มีนอกจากลื่นลมอะไรประมาณนั้นถ้า
เร็วๆเราคิดไงที่เป็นผู้หญิงมาข้อปอกพร้าว
มันก็ ตอนแรกก็คือว่าคันถ้ามาสองคนผัวเมีย มาสองผัวเมียถึงเรา ระดับแต่ผัวเมียจะปอกันเราก็ต้องเอาตังกูไว้ <laughs> นั่นแหละ
ช่วงนั้นเรียกว่าคนงานคาดด้วยใช่ไหม
ของงานคาดกัน ของงานปอเปล่าไม่เคยมี
แล้วอาชีพนี้เป็นไงอาชีพนี้เขาไม่ค่อยมีคนทำกันเลยวะ
อาชีพนี้มันจะหายไปแล้วอะ เพราะเด็กรุ่นไม่มีปอ เด็กรุ่นไม่นี่คือไม่มีใครที่จะชวนมา หัดปอเปล่ามาฝึกปอเปล่าไม่นี่คือ ไม่มีทีเดียวไม่ใช่ว่ามีน้อยไม่มี คือพอหมดจุดนี้แล้วเนี่ยไม่รู้จะจุดไหนมาปอ <laughs> ต่อไป คัดแคลนต่อไปคัดแคลนในคนปอเปล่า